ลุงดิบครับ ไม่เจอ ลุงดิบไปไหนวะ เฮ้ย โพงหน้าเลยนะ เหมือนมันจะได้ยินเสียงผมนะ มันเดินอยู่ด้านบนเนี่ย เหมือนผมจะตะโกนดังไปหรือเปล่ามัน ไม่รู้มันอยู่แถวนี้นะ ไม่รู้มันเดินหาอะไรมันเหมือนได้ยินเสียงผมหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ ดูดิ ดีนะว่าผมแอบเนี่ย สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านเลยนะก็วันนี้พบกับผมครับ เอก AEK นะก็วันเนี้ยผมเนี่ยจะขึ้นไปตามหาลุงดิบนะเพราะว่าเมื่อคืนเนี่ยเล็กเนี่ยขึ้นมาหาดิบลุงดิบแล้วแต่ว่าลุงดิบเนี่ยไม่อยู่ที่กระต๊อบนะ ก็เล็กเนี่ยเมื่อคืนเนี่ยเดินหาเนี่ยเกือบทั้งคืนเลย แล้วก็เล็กกลับไปเนี่ยก็เมื่อคืนเนี่ยประมาณตีหนึ่งตีสองเลยนะ ก็ไม่รู้ว่าลุงดิบเนี่ยหายไปไหนก็เดี๋ยววันเนี้ยผมเนี่ยจะขึ้นมาดูนะเห็นว่าเพื่อนนนท์เนี่ยเดินขึ้นมาแต่เช้าละผมก็ไปธุระเมื่อคืนไม่ได้นอนบ้านนะก็ไปธุระมา กลับมาเมื่อเช้าเนี่ยก็เลยรีบกลับขึ้นมาก็เลยจะรีบขึ้นไปตามหาลุงนะ ก็เมื่อวานเนี่ยเล็กเนี่ยน่าจะขึ้นเอาอะไรขึ้นไปให้ลุงก็กินนี่แหละแต่ว่าไม่รู้ว่าลุงแกนะหายไปไหนนะแต่ลุงแกนะสมองแกไม่ค่อยดีนะ ไม่รู้ว่าไปนอนที่ไหนหรือว่าหายไปไหนนะ ก็จะลองขึ้นไปดูที่กระต๊อบก่อนเพราะว่าเห็นว่าเพื่อนโน้ตเนี่ยอยู่ที่กระต๊อบนะ ไม่รู้ว่าจะอยู่หรือเปล่าแต่ผมเนี่ยจะลองขึ้นไปดูแล้วก็จะลองเดินตาม ขึ้นไปดูว่าลุงดินอาจจะขึ้นไปทางถ้ำก็ได้นะที่เล็กไปเจอแกแต่ผมเนี่ยจะลองขึ้นไปหาแกดูนะโอเคครับพี่พี่ตีก่อนจะไปรับชมคลิปนี้ก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วก็พวกน้องๆเพื่อนๆทุกคนนะโอเคครับเดี๋ยวผมเนี่ยรีบไปเลย โอเคครับพี่พี่ซีเนี่ยเราก็รีบเดินทางขึ้นไปกันเลยนะ ผมเนี่ยสันนิษฐานว่าลุงแกเนี่ยน่าจะออกไปหาอาหารเมื่อวานเนี่ยเย็นนะ แล้วก็น่าจะยังไม่กลับมามากกว่าแต่ว่าเห็นว่า เล็กเนี่ยกลับมาแล้ว ถึงตีสองตีสามแล้วเมื่อคืนเนี่ยแต่ว่าลุงแกก็ยังไม่กลับมาเลยนะ ก็ไม่รู้ว่าลุงแกเนี่ยไปไหน ผมเนี่ยจะลองขึ้นไปดูนะ โอเคงั้นเดี๋ยวผมเนี่ยจะลองกลับไปดู ตรงที่ลุงดิบแกเนี่ยเคยอยู่นะ ที่เล็กเนี่ยได้เอาแกไปอยู่ไม่รู้ว่าเล็กได้ไปดูหรือเปล่าแต่ผมเนี่ยจะลองเดินลงไปดูก่อน โอเคครับผมรีบเดินขึ้นไปเลยไป โอ้ นี่นะพี่สีผมก็ได้ขึ้นมาลองขึ้นมาลงมาดูทางนี้นะ ที่ลุงแกเนี่ยเคยอยู่นะ ที่เป็นที่แรกที่เล็กเนี่ย ได้พาลุงดิบแกเนี่ยมาอยู่นะ ลุงดิบ ลุงดิบ ไม่อยู่ ไม่เห็นมีใครเลย นี่ก็เป็นที่แรกนะที่แกเนี่ยได้มาอยู่นะแต่ก็ไม่เห็นใครเลย ไม่รู้ว่าแกเนี่ยไปไหนนะ แต่เมื่อคืนเนี่ยผมก็เลยบอกว่าบอกเล็กไปแล้วนะว่าเมื่อเช้าเมื่อคืนเนี่ยตอนที่เล็กกลับมาแล้วเล็กบอกผมเนี่ยผมก็บอกว่าเล็กลุงอาจจะอยู่ด้านล่างหรือเปล่าตรงที่เล็กเนี่ยมาลุงเล็กบอกว่าไม่น่าจะอยู่นะ ไม่รู้ว่าเพราะร่องรอยการเนี่ยแบบ ไม่รู้ลุงหายไปไหนนะแต่เล็กบอกว่าลุงเนี่ยไม่น่าจะอยู่นะ เพราะลุงแกเนี่ยได้ที่พักใหม่แล้วผมว่าลุงแกน่าจะหาอาหารใหม่นะ ผมว่า เดี๋ยว เดินตามหาลุงกันก่อนเดี๋ยวงั้นเดี๋ยวผมเนี่ยจะรีบกลับขึ้นไป ดูตรงกระต๊อบอีกรอบหนึ่งนะเห็นว่าเพื่อนรถเนี่ยขึ้นมาแต่เช้าละไม่รู้ว่าจะอยู่หรือเปล่า โอเคครับพี่ เอฟ ซี เดี๋ยวผมเนี่ยขอเดินทางขึ้นไปที่กระต๊อบเลย เจอกันด้านบนเลยนะ โอเคไป นี่นะผมก็ ขึ้นมาจะถึงแล้วนะ แต่ว่าผมไม่เจอเพื่อนรถนะไม่รู้ว่าเพื่อนรถเนี่ยไปไหน เพื่อนรถเนี่ยอาจจะ ออกตามหาลุงแล้วหรือเปล่า ผมไม่แน่ใจนะ ไฟเนี่ยยังร้อนอยู่เลยนะ ผมว่าเพื่อนรถเนี่ยน่าจะเพิ่งออกไปได้ไม่นานนะ ไฟเนี่ยยังไม่ดับดีเลย ผมเนี่ยจะรีบเดินออกตามหาลุงต่อเลยนะพี่ เอฟ ซี นะจะได้ไม่ต้องอยู่ตรงนี้นะ โอเคเดี๋ยวผมเนี่ยรีบเดินทางขึ้นไปเลยนะ โอเคเดี๋ยวผมเนี่ยรีบเดินทางขึ้นไปเลย เพราะว่าไม่รู้ว่าลุงแกเนี่ยไปทางไหนนะ ลองจะเลือกลองเดินขึ้นไปดูก่อน เดี๋ยวเล็กเนี่ยนะจะตามขึ้นมาที่หลังนะเพราะเมื่อคืนเนี่ยเล็กเนี่ยนอนดึกมากเลยกว่าจะกลับไปก็เกือบสว่างแล้วนะกว่าจะกลับไปถึงบ้านเนี่ย แล้วผมก็ไม่รู้ว่าเมื่อคืนเนี่ยเล็กเนี่ยขึ้นไปทางไหนนะ ไม่รู้ว่าเล็กเนี่ยไปหาลุงแกทางไหนเดี๋ยวผมเนี่ยจะลองเดินขึ้นไปทางนี้ เพราะฝั่งเนี่ยไก่ป่าเยอะนะ ผมจะสันนิษฐานว่าลุงแกเนี่ยน่าจะไปหาดักไก่มากกว่า ร้อนมากเลย วันนี้ก็อากาศร้อนอยู่นะพี่พี่นะ ผมว่าไม่นานนะเดี๋ยวเห็ดโคนก็น่าจะขึ้นแล้วแหละ เพราะอากาศเนี่ยร้อนๆฝนก็ตกนะ ฝนก็ตกโบยลงมาในหลายวันละ ถ้าเห็ดโคนขึ้นนะลุงแกก็น่าจะอยู่ได้สบายนะ เพราะบนเขาเนี่ยเห็ดเยอะมาก ขึ้นมาส่งเอาเรื่องอยู่นะ โอเคเดี๋ยวผมเนี่ยเดินทางขึ้นไปต่อนะ เพราะว่าเดี๋ยว ผมจะว่าจะขึ้นไปดูฝั่งด้านนู้นนะ ฝั่งทางนู้นน่ะ ลุงเนี่ยอาจจะอยู่แถวนี้นะ เพราะฝั่งด้านเนี่ยไก่ป่าเยอะมากเลย ผมจะลองตะโกนเรียกแกดูนะ ลุงดิบ ลุงดิบครับ ไม่มีเสียงเลยนะ ลุงดิบ ไม่รู้ว่าเล็กเมื่อคืนเนี่ยเล็กได้ขึ้นมาหาทางนี้หรือเปล่า ผมจะลองขึ้นมาดูนะ ลุงดิบครับ ไม่มี จะลองเดินเข้าฝั่งด้านนู้นดู เดินหน้าผานะพี่สิสวยมาก ไม่รู้ว่าลุงดิบในแกนะไปทางไหนนะ ลุงดิบครับ ไม่เจอ ลุงดิบไปไหนวะ แต่ว่าไอ้ทาง ไอ้ถ้ำที่มีพวกโจรอยู่เนี่ย ผมบอกแกไปแล้วนะว่าไม่ต้องไปแล้วนะฝั่งนั้นอ่ะ ไม่รู้ว่าแกเนี่ยไปหรือเปล่าแต่ผมกำชับแกแล้วนะ ว่าไม่ต้องขึ้นไปทางนั้นไม่ต้องขึ้นไปที่ถ้ำนะ เพราะมันอันตรายนะ ผมยังไม่ได้ดูด้วยว่าปืนเนี่ยหายไปหรือเปล่า ไปผมจะลองเดินไปหาทางนี้กัน ลุงดิบครับ ลุงดิบ เฮ้ย เหมือนผมจะเห็นใครไม่รู้นะ หรือว่าผมตะโกนดังไปใครก็ไม่รู้นั่นนะ แป๊บหนึ่งนะผมเนี่ยจะลองดูก่อน มันเดินหามองอะไรไม่รู้ โพงหน้าเลยนะ เหมือนมันจะได้ยินเสียงผมนะ มันเดินอยู่ด้านบนเนี่ย เหมือนผมจะตะโกนดังไปหรือเปล่ามัน ไม่รู้มันอยู่แถวนี้นะ ไม่รู้มันเดินหาอะไรมันเหมือนได้ยินเสียงผมหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ ดูดิ ดีนะว่าผมแอบในรังใต้ต้นไม้พอดีนะ มันงั้นแย่นะ เหมือนได้ยินเสียงผมแล้วก็มันน่าจะออกมาตามหาผมมากกว่า ผมเนี่ยหาที่แอบก่อนแล้วกัน ไม่รู้ว่ามันเป็นใครนะ ไม่รู้มันเดินหายไปฝั่งไหนละ โอ้โหเกือบไปแล้วนะผมเดินกลับมาทางเนี้ยผมจะขึ้นเดินขึ้นไปดูด้านบนสักหน่อย แต่ว่าดีนะผมเห็นอะไรแวบๆเหมือนมีคนเดินมานะ มันเดินมาฝั่งด้านนู้นเลยนะฝั่งร่องน้ำเนี่ย หรือว่ามันลงมาหาน้ำหรือเปล่าไม่แน่ใจนะแต่ว่าผมเจอมันลงมาทางด้านนู้นนะ ไม่รู้มันหายไปไหนแล้ว แต่ผมเนี่ยจะลองสะกดรอยตามไปเผื่อมันเป็นคนที่จับลุงไปนะ ไม่รู้มันไปทางไหน โอเคเดี๋ยวผมเนี่ยรีบเดินตามเดินตามมันขึ้นไปเลยดีกว่า พอไม่รู้เนี่ยเอ้ยมันมันจะเดินอยู่ฝั่งด้านนี้นะ เจอกิ่งไม้ขยับเองนะ ดูตรงนี้นะ ไม่รู้พี่ เอฟ ซี เจอหรือเปล่า โอเคเดี๋ยวผมเนี่ยรีบเดินตามมันขึ้นไปเลย มันหายไปแล้วนะ ไม่รู้มันเดินหายไปทางไหนผมว่ามันน่าจะเดินขึ้นไปทางด้านนู้นนะ โอเคเดี๋ยวผมเนี่ยเดินตามมันขึ้นไปเลย ไม่รู้ว่ามันเนี่ยไปทางไหนนะ แต่เมื่อกี้เนี่ยมันจะเดินอยู่ทางนี้เลยนะ น่าจะไปช่องนี้หรือเปล่าเดี๋ยวผมเนี่ยจะลองเดินขึ้นไปดูนะ เหมือนว่ามันจะออกเดินออกตามหาผมเหมือนกันนะเพราะว่าผมเนี่ยคิดว่าจะเดินลงไปฝั่งด้านนู้นมันน่าจะอ้อมลงไปฝั่งด้านนี้แหละ ผมเนี่ยหาที่แอบแถวนี้แล้วก็รอคอยสะกดรอยตามมันไปดูเผื่อว่ามันเนี่ยเป็นคนที่จับลุงดิบไปก็ได้นะ เกือบไปแล้ว โอเค ผมเนี่ยต่อไปอยู่หน้านี่นะ ไม่รู้ว่า มันเนี่ยไปทางไหน ว่าน่าจะด้านบนนี่แหละเพราะเนี่ยยอดเขาแล้วนะ ไม่รู้ว่าลุงดิบแกเนี่ยไปทางไหนนะ เนี่ยบนนี้ยอดเขาแล้วไม่รู้ว่ามันเนี่ย ไปทางไหนด้วยโอ้โหผมเนี่ยสับสนเมื่อกี้มองไม่เห็นนะเพราะต้นไม้เนี่ยใบไผ่เนี่ยบังหมดเลย มีสองทางนี้แหละ โอเคผมเนี่ยต้องบอกพวกเล็กแล้วก็พวกนดนะว่าอย่าขึ้นมาทางนี้นะเพราะว่าผมเนี่ยเจอโจรนะขึ้นมาแล้ว โอเคผมเนี่ยน่าจะหาที่แอบแถวนี้ก่อนเพราะยังไม่อยากขยับนะเหมือนว่ามันจะเดินหาผมหรือเปล่า โอเค หาที่แอบแถวนี้ก่อน เจอกันนี่ ผมเนี่ยจะลองไปเดินดูต่อด้านนู้นนะพี่พี่นะต่อกันพี่คลิปวิดีโอหน้าเลย โอเค เพราะว่าตอนเนี้ยเครื่องเนี่ยน่าจะร้อนแล้วแต่ผมเนี่ยจะพักเครื่องก่อนนะ ผมไม่รู้ว่าลุงแกเนี่ยอยู่ไหนแล้วก็โจรป่าตัวนั้นมันไปทางไหนไม่รู้นะ ผมเนี่ยมันจะตะโกนดังไว้นะเหมือนมันจะได้ยินเสียงนะ เมื่อกี้เนี่ยมันจะเดินทางนู้นนะ แต่ก็ไม่รู้มันไปทางไหน ผมว่าเนี่ยมันน่าจะคิดว่าผมจะเดินตามทางล่องเนี่ยไปนะแล้วมันน่าจะดักผมด้านนู้นแต่ว่าผมน่าจะหาที่แอบแถวนี้ก่อน เพราะว่าไม่รู้มันจะกลับมาเมื่อไหร่นะ โอเค ผมน่าจะหาที่แอบตรงนี้เลยนะผมน่าจะนั่งหลังหลังหินนี่ก่อน เพราะไม่รู้มันจะกลับมาหรือเปล่า เมื่อกี้เนี่ยมันเอาซะผมไม่กล้าขยับเลยนะเหมือนมันถืออะไรก็ไม่รู้นะเหมือนจะเป็นมีดนะ เพราะว่ามันได้ยินเหมือนจะได้ยินเสียงผมตะโกนมาตั้งได้สักพักหนึ่งแล้วก่อนจะมาถึงเนี่ย โอเคเจอกันคลิปวิดีโอหน้าเลยนะพี่ซีนะ